ขอขอบคุณสมาชิกระดับสุดยอดผู้ศรัทธา คุณ Thunderbird คุณเวจิแคกและคุณช็อป เอ ที เค ที่สมัครเป็นสมาชิก member ช่องเรานะครับ และก็ขอขอบคุณสมาชิกระดับผู้ศรัทธา คุณเมอร์เดอร์คิลเลอร์และลูกเพจเอาหวังไทยแฟนคลับไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับศาลเจ้าโฮกุโตะสายกระดิกครั้งตื่นเต้นมากเลยทีนี้เราจะมาพูดถึงการปิดตัวของโตโฮอาคาเดียเรคคอร์ดนะครับ
ไม่ใช่ละ
ยัง
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
โอ้ย เฮ้ยโอ้ยอุตส่าห์ดีใจเลยอะไอ้เหี้ยคนดูบอกว่ามาเกมเจ๊งไอ้สัตว์แม่งโดนคนดูหลอกไอ้เหี้ย
โถยแต่เกมแม่งก็จะเจ๊งอยู่แล้ว
เอาแล้ววันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกมของโตโฮนะผมที่ตอนนี้มีประกาศเกมใหม่ มาเกมหนึ่งแล้วก็ยังมีเกมใหม่มาอีกเกมหนึ่งเมื่อวานอีกนะครับผมวันที่เราอัดวันนี้วันที่หกตุลาแต่มันประกาศวันที่ห้าเออแต่เราไม่รู้เราจะลงทันไหมไม่อาจอาจจะลงอีกทีตอนเกมมันเปิดแล้วก็ได้นะครับผมนั่นคือเกมใหม่อย่างเกม Touhou SpellCarnival นะครับผมของค่าย CompileHeart นะครับผมร่วมกับค่ายสติงในการทำนั่นเองครับผม ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรมาก นอกจากรู้แค่ว่าตอนนี้มันเป็น Tactical อาร์ พี จี เฉยๆนะ CompileHeart นี่คือทำเนปจูนนะไอ้เฮียกูยิ้มเลยอะ แอบหวังเนี่ยแอบหวังเนี่ย
นั่นสินะ
จากอดีตบริษัทที่ปิดไปรอบหนึ่งและกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ไป
กับค่ายที่เป็นหนึ่งในหัวหอกในการทำเนปจูนซีรีส์
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรมากนอกจากภาพ visual สองคน
ใช่แค่นั้นเลย
แค่นั้นแหละอ่ะแล้วก็
แต่แอบหวัง
teaser teaser ภาพ visual สองมา
ก็
ภาพเลโมมาริสะและก็บทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆที่ช่างหัวแม่
คงต้องรอไปก่อนแล้วกัน
ใช่
บทสัมภาษณ์เลยเหอะกูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยกูอยากดูเกมคือ ซึ่งเกมมันจะออกมาเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
เฮ้ย แต่แต่ถือว่าดีไซน์ดีไซน์ visual art ก็ถือว่าได้อยู่นะ
แต่แต่ดีไซน์ชอบชอบชุดมาริสะนะ
ตัวที่สามมันดูนี่ดิ แล้วตรงไม้กวาดมันเป็นอ่าผ้าไง
แต่เห็นเขาว่าเขาจะ redesign ทุกตัวเลย
ก็รอดูแล้วกันว่าจะมีตัวอะไรมั่ง
จะจะเปลี่ยนดีไซน์แต่อาจจะเปลี่ยนไม่มาก
มาเราไปเกมต่อไปกันดีกว่า
อ่าเกมต่อไปเกมที่กร่อยที่สุดและมีแววที่จะตอบฝาโลงตัวเองมากที่สุดนะผมอย่าง
เดียวต่อเลย
โตโฮ ผมเข้าเกมมันชื่อเกมอะไรวะลืมแล้วเฮีย
ตัวโฮตัวอะไรสักอย่าง
โทโฮเอสคลิป อีคลิป
เออเกนโซอีคลิป
เกโซอีคลิป
อ่ะมันชื่อเกมโตอีคิปหรอกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ่ะฮะใช่มันเขียนอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อืม
ไอ้เฮียเห็นแต่ละอย่างออกมาไอ้สัตว์มึงก็แค่ Arcadia Record ที่ดีกว่า
อาคาเดคอร์ทูเฮีย
มันคือ Arcadia Record ที่ up class กว่าแต่ถามว่าแม่งดูน่าเล่นไหมไม่เลยไอ้เฮีย
เอาจากความสมจริงนะ
ตอนแรกปล่อยภาพมาแม่งเอาอะไรมาก็ไม่รู้เฮีย
เอาจากความเห็นกูไหม
ดีไซน์ของตัวละครภาคนี้ก็โดนรีใหม่ด้วยเหมือนกัน
เอาดิความเห็นมึง
มาจากความเห็นของคนที่เคยไปแตะเกมหนึ่งที่ มันยังรอดด้วยเหตุผลบางประการของไอ้ไข่บ้านี่อยู่
จะเกมอื่น
มาโฮโอ
ลอตเวิร์ดอ่ะ
ไม่รอดเนาะ
โตมิ
อ๋อ
อืม
โอ้โหนึกว่า Lost World
ไม่ คือถ้าจะพูด GensoEclipse มันก็ต้องพูดถึงเกมที่พี่แกไม่ยังเปิดอยู่ดิ
อ๋อเกม
ก็
แสดงว่าเกมอื่นปิด
มันก็ยังเปิดอยู่ แต่ Strike with World Unite ปิดไปแล้ว
เออ
อาณาเกมนั้นอยู่สามปีถือว่าดีละ
ค่ายนี้จะไปรอดได้ป่ะนะ
แต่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 ประเด็นคือมันบอกว่ามันจะเป็น full voice เลยนะเว้ยเท่ากับทุกบทพูดตัวละครจะพูดหมดเลยนะเว้ย
เออเออ
โอ้ยความจำเครื่องกูโดนแบบ อันนี้ไปเลยอะอะไรวะ
เออ
แค่แค่แค่น้ำบนเลย
มันประกาศออกมาว่ามันจะเป็น full voice ด้วยอะถ้าเกิดตัวละครจะทุกบทพูดตัวละครจะแพร่มให้เราฟังหมดเลยนะเว้ย
ก็มองสองอย่างคือ
พูด
Full Voice ยกเว้นตอนเล่น หรือแม่งดันทุลังเป็น Full Voice จริง
พูด
ถ้าเป็นอย่างหลังนี่หนักนะ
ถ้าฟูลไว้ ไม่ถึงจะฟูลไว้หมดก็เถอะแต่กูไม่ได้สนใจตรงนั้นเนี่ยกูสนใจ gameplay ข้างใน
ถ้า gameplay เหรอ ถ้าที่เล่น เน้น combo
เออ
อ่ะพูดจริงๆเลย
ไม่ได้เกม
ไอเกมอาโฮโอโตไม่ไม่เป็นเกมที่เน้น combo จ๋าเลยนะ
คลิปมันทำอะไรได้มั้ง
แต่มันแต่ไอเกมโซอีคิปที่แม่งดูเป็น มันก็อาคาเดเลคอร์ดที่เอาคาร์ดก่อนอยู่ดีกูไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วอ่ะแต่ดีไซน์ตัวละครก็รีใหม่หลายตัวก็ชุดก็โอเคอะอย่างอย่างคาเซนดี้ที่ชุดค่อนข้างถูกใจกูเลย
เออเปิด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 ไลน์เปิดไลน์ไปแรก
ชุดค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแต่มีแต่มีเลตตี้นะเว้ยมีเลตตี้โผล่ในโปรโมทอ่ะ
มา โบ
ก็
เฮ้ย มีมีนิโตรีด้วย
เลตตี้เลตตี้เลตตี้ผมว่าแค่การ์ดไอ้เหี้ย
มีมีนิโตรีเฮ้ยมีมีไม้ด้วยเฮ้ย
มีเกะไอ้เหี้ยมีไอ้ไม้
ถ้ามองจากแง่หนึ่งคืออาร์เคเดียมันเปลี่ยนมาจากตัว shooter runner มาเป็น shooter ไง
ยามาเมะ
แต่ขณะที่ GensoEclipse อ่ะ มันคือ shooter ตั้งแต่แรก ถึงแม้มันจะเป็น shooter แบบคลางก็เหอะ ด้วยเหตุผล อะไรสักอย่างที่ทางค่ายคิดออกมา
คือ
มัน
เหี้ย side side shooting เหรอ
คือ
เออ
สิ่งที่กูรู้สึกคือ
ใช่
พวกมึงขยันตีตลาดเกมมือถือกันจังเลยนะ โดยที่เรามีขาใหญ่อย่าง Lost World อยู่แล้ว
นั่น
<laughs> เรามีเกมสุดหล่อสุดตึงที่ไอ้เหี้ยมึงมึงอยู่สี่ปี
ปีสามปีนะ
อยู่สี่มันจะสี่ปีแล้วไอ้เหี้ยกูแบบ
เออสี่สี่ สี่ปีจุดอะ
ไอ้สัตว์จะสี่ปีแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
เซิร์ฟกู
คือ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก
สี่ปีอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไม่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ เจ พี แม่งก็จะเป็นเป็นสามปีครึ่งเซิร์ฟ global ก็จะเป็นสามสองปีครึ่งไอ้เหี้ยมึงจะสี่ปีแล้วมึงถูได้ไงวะ
เออ
ตอนนี้
ไม่กูจะรอดูว่าดนตรีอ่ะดนตรีกับอา
ตอนนี้
visual art ตัวละครเป็นยังไงกับสไตล์เกมอะแต่เห็น visual art ก็น่าจะดีอยู่
Vision อะ gameplay นี่ยังไม่ได้เห็นอะไร
ลงทุนทำเพลงใหม่จะทำแต่ทำแต่ทำ gameplay ไม่ชวนเล่นกูก็ไม่เอานะเว้ยดูอย่าง Lost Words ดิ Lost Words gameplay มันอย่างนั้นก็จริงอ่ะแต่เพลงมันก็เป็นเพลงที่มันมีอยู่แล้วเอามาใช้อ่ะ
ที่
ก็
ใช่
สาสาเหตุที่มึงไม่ควร cast Lost Words อันดับที่หนึ่งมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ไอสัตว์แต่ว่ามันก็คงจะเหมือนเหมือนกับแทบจะทุกเกมของโตโฮก็คือไปใช้ circle ที่ไปจ้าง circle ที่ค่อนข้างช่ำเรื่องการทำเพลงพวกนี้อยู่แล้วมาทำอ่ะ
เออ
เออ
คงเป็นงั้น
คงคงไม่
เออ
มากกว่านะ
คงไม่คงไม่ทะลึ่งคงไม่ทะลึ่งเหมือนไอ Arcadia Records อะที่แม่งไอสัตว์ทำเพลงที่อะไรก็ไม่รู้ออกมาถ้าจะเป็นเพลงของโตโฮก็มีแค่เพลงเวลาตัวละครโผล่มาอะไรเงี้ย
ที่เหลือไม่เข้าเลยเว้ย
ส่วนไอเพลงที่เหลือแม่งแค่จะเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเพลงแบบเพลงบิวกันเองเพลงเกมทั่วไปเลย
คือ คือฟังแล้วไม่มีความไม่ไม่คือไม่มีกลิ่นอายความเก่าแก่เลยอะ
ขยันกันจริงๆเลยทำเกมมาเจาะตลาดเกมมือถือเนี่ยมึงมึงขยันกันทำทำกันออกมาแต่มึงไม่วิเคราะห์ก่อนเลยว่าทำยังไงนะมันถึงจะรอดในในเมื่อมีขาใหญ่ที่แม่งอยู่ยังไงก็ออกอะไรมาคนแม่งก็โง่เล่นกันอยู่แล้วอย่าง Lost Words อ่ะ
เออ
คือถ้ามันเป็น ซี บี ซี บี มันเป็นบอร์ดเกม คนไม่ชอบบอร์ดเกม แต่คือมันเจาะตลาดไม่มาก Arcadia Record ทีมมาจากไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆแม่งมีข้อครหามาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันยังมีเกมหนึ่งที่รอดนะเว้ยแต่เช่นได้อีอ่ะ
โอ้ย
อยู่ได้ไงวะ
เนี่ยกูไม่นับได้ไหมสัตว์
ไม่นับได้ไหม
อยู่ได้ไงอยู่ได้ไงก่อนอยู่อยู่อีกอ่ะอีกไม่ไม่ไม่จะอยู่แล้วเว้ย
เกมเกมฆ่าเวลาชีวิตอ่ะไอ้เหี้ยเกมที่กูเข้าเล่นเล่นไปได้หลายด่านแล้วกูออกเกมกูเข้าเกมใหม่กูต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่ไอ้เหี้ย
กูเล่นสายห้าหรอก
เกมฆ่าเวลาชีวิตอ่ะไอ้สัตว์แล้วแบบกูเล่นไปทำไมวะแล้วแล้วเกมมันมีมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกูรู้มันเป็นเกมที่มันมีตัวตนอยู่ไปทำไมกูก็ไม่รู้หรอกนะแต่กูรู้แค่ว่าไอ้เหี้ยอย่างน้อยมึงก็ยังลงทุนทำเพลงใหม่
เอาดิ
ถ้ามองในมองมุมมองกูอะ Gensokyo Lost World กับ Touhou Eclipse อะไม่เหมือนเหรียญสองด้าน ทำโดยทีมที่มีความสามารถสองทีม แต่เด่นกันคนละด้าน แต่ที่กูอยากรู้คือ Genso Eclipse อะมันจะรอดสามปีเท่ากับ World U Strike with World Unite ไหม ไอเนี่ยที่กูสนใจเนี่ยแหละ
รอดได้เท่าพี่ใหญ่อย่าง Lost Words เปล่า กูรู้ว่าทำเกมในทางที่ตัวเองถนัดอ่ะมันดีเว้ยแต่มันจะถูกใจพอคนมันเล่นคนมันเติมคนมันติดหรือเปล่าไหมอ่ะเนี่ยอีกเรื่องไอ้เหี้ย
คือถึง คือถ้ามองในแง่ของการที่มอโฮโอโตเมะไม่ยังเสือกอยู่รอดมาได้เกินหกปีกว่า
ก็
ก็ถือว่าประกันได้ส่วนหนึ่ง แต่การมีตัวตนของ Strike with World Unite แม่งก็ทำให้หวั่นไหวส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกัน
ต้องดูอีกทีด้วยว่าเกมอ่ะมันจะทำกินใจทั้งแฟนเก่าทั้งแฟนใหม่ได้แบบ
กูถือว่ากลางๆค่อนๆอ่อนไปอะ
Lost Words เปล่าถ้าทำกินแต่แฟนใหม่ไปเลยและแฟนเก่าไม่โอเคอย่าง Cannonball อันนี้ก็ใช่เรื่องไอ้เหี้ย
เขาไม่เติม
ดูอย่าง Lost World ดิ gameplay ก็เกม อาร์ พี จี ปกติถัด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 กันยิงปิ้วปิ้วปิ้วทั่วไปเนี่ยหลายอย่างนี่มันทำตังค์ได้อย่าง Lost World ก็คือการการที่คนเติมกาชาแต่ละทีไหนจะการขาย skin สุดเก่าของเกมอีกที่ออกมาเหอะไอ้เหี้ยออกมายังไงคนก็ซื้อกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางชุดอ่ะพวกมึงซื้อกันไม่ได้ไงวะไอ้เหี้ยพวกมึงซื้อกันแทบทุก
บางชุดไม่ได้
ชุด พวกมึงรวยกันจังวะพวกมึงซื้อชุดกันทุก patch เลยพวกมึงบ้ากันมาเนี่ยไอ้เหี้ย
นนท์ให้กูคิดนะ
<laughs>
เกมโซ Touhou Lost World อ่ะมันจะขับเคลื่อนด้วย skin ใช่ไหม ไอเกมเฮียนี่ไม่จะขับเคลื่อนด้วย meta
ไหนจะไหนจะไอ้เหี้ยระบบการการเติมการอะไรแพ็คพิเศษของแม่งอีกโอ้ยเหี้ย Lost World ก็ขับเคลื่อนด้วย meta เหมือนกันแหละไอ้สัตว์
ตอนเนี้ย
meta เปลี่ยน meta เปลี่ยนทุกเดือนนี่เหี้ย
ตอนนี้มันเป็น meta ไปแล้วสิพี่
แต่ไม่อย่างหนึ่ง Lost World ต้องรอดูด้วยว่าพอมีระบบแอดเพนอ่ะ
ใช่
Lost World จะพัฒนาไปทางไหนต่อได้อีกมีการเก็บ stat อะไรนี้ด้วยพวกไหม แบบเก็บสถิติเงี้ยแบบเล่น
เฮ้ย
rhythm อะไรพวกเนี้ย มึงอย่าลืมเนี่ยว่า Lost World มี rhythm นะเว้ยเก็บเก็บเก็บแต้มด้วยเฮีย
ไม่นอน เออ เฮ้ย มีด้วยเหรอไม่รู้เลยยี่เขียที่ทึมก็โง่ไอ้สัส
นี่มีเก็บแต้มมีเก็บแต้มมีเฮีย
เกมแนวไทยโช
แต่ไอไอไอเท่าที่ดูเป็นโซเอสเคปอ่ะ
กูละเครียดไอ้เหี้ย
นอกจากจะเอาตัวละครไปยิงปิ้ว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 แล้วมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างให้กดได้ด้วยระหว่างยิงเงี้ยกูเลยแบบมันจะเป็นอะไรวะ
เดี๋ยวสกิ อ่ะอาจจะทำทำไม่ตายก็ได้สเปลสเปลการ์ดเนี่ย
แนวถนัดเปลี่ยนตัวละ เอา
สเปลการ์ดไงเหี้ย
เดี๋ยว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูย้อนกลับไปที่มาโฮโอโตมิอีกรอบหนึ่งย้อนกลับมาก่อน
มันเหมือนกันใช่ปะมันเหมือนกันเลยใช่ปะ
ในมาโฮโอโตมิอ่ะมันจะมีสล็อตตัวละครใส่ได้สามคน
อ่า
และในนั้นมันจะมีธาตุตัวมันเองก็เท่ากับว่าสามารถเปลี่ยนตัวละครได้สาม คนเพื่อรับการโจม รับบอส เออเพื่อบอสมันเปลี่ยน pattern และในเกมเฮียนี่มันจะมีบล็อกหลากสีซึ่งไอ้บล็อกหลากสีมันจะแตกได้เมื่อเอาสีที่ตรงกันไปยิง บล็อกแดงตีแดงเนี่ยก็แตกแต่เอาบล็อกแดงไปตีเอ้ยเอากระสุนฟ้าไปตีบล็อกแดงไม่คงจะแตกให้
อืม
แบบนั้น
Genso Escape อ่ะมันเหมือนเอาตัวละครไปลุยได้ตัวเดียวเว้ยเอาไปลุยได้ตัวเดียวแล้วก็ให้เรากดอะไรพวกนี้เพิ่มอ่ะและบวกกับการที่มันมีการใส่การ์ดเข้ามาในในนี้ด้วยมันมีระบบการ์ดด้วย แต่คราวนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันจะเป็นการใส่การ์ดแล้วเพิ่ม
มันควรจะเป็นแบบ
stat ในแนวไหนเพิ่มเพิ่มกระสุนในการโจมตีไหมหรือเพิ่มรูปแบบความสามารถ buff พิเศษอะไรพวกเนี้ยนอกจากนี้อ่ะดูจากภาพที่มันออกมาที่มันมีการอัปเกรดอ่ะมันเหมือนมีการอัปเกรดความสามารถแยกย่อยอัปเกรดกระสุนแยกไปอีกทีได้อีกอ่ะ
งานถนัดของค่ายเคฟ ทำใจ
เชี่ยกูไอสัตว์ Lost World ก็มีไอเชี่ยไม่ต้องพูดว่าค่ายเคฟไอเชี่ย Lost World นี่แม่งหีหมาเลยไอจุดตีอ่ะไอสัตว์มึงอัพแยกใบเลยอัพกระสุนแยกอันละเม็ดเงี้ยมึงนึกภาพนะไอเหี้ยมันมีให้มันมีกระสุนอยู่แปดแบบในหนึ่ง spell card มึงต้องมานั่งอัพกระสุนทีละอันทีละอันน่ะไอเหี้ยในในแปดอันสำหรับการ์ดหนึ่งใบไอเหี้ย
คือมันอัปเดตมาแล้วแม่งแบบ
หัวปวดแน่นอน
ต้องไม่ต้องมานั่งแบบฟาร์มของเอามาทับ อ่า
อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งใน Touhou GensoEclipse ไม่ได้มีในเกม
อือฮึ
ไม่น่าจะมี แต่อยากให้มี
อะไร
รินโนสุเกะแบบเล่นได้
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันต้องมี
เอาเอาเอา เอามาเล่นก่อนมึง
มันต้องมี
มึงใช่ลีโน่ทำอะไร
เกมเล่นได้เฮีย
ลีโน่ใส่ผ้าเตี่ยวอะ
ก็ไม่ใช่สายต่อสู้อยู่แต่แรกอยู่แล้วนะยังให้มันสู้ยังไง
แล้วแล้ว
เฮ้ย
มันมีดาบที่มีพลังระดับครองโลกก็จริงนะแต่มันมีไว้เอ็ดเหน็บเอวเอาเบียวอ่ะ
มึงรู้ป่าวว่าลีโน่สุเกะเป็นทำเหี้ยอะไรเลย แต่ใช้ไม่เป็น มันใช้ไม่เป็น
อาน่ามาเป็นตัวละครเมษาหน้างูก็ได้
มึงจะเอาอะไรกับอ่าตัวละครที่วันๆไม่ทำอาหารอะไรนอกจาก
เออ มันเกมมันจะอยู่ให้มึงเล่นถึงเมษาหน้าโง่ปะหลานี่ต้องดูอีกทีเฮีย
ดูของ
อยู่แน่
สองสองสองสามเดือนอะ คิดว่ารอดปะ
แต่พี่อย่างกูว่าแทนที่จะให้ริโนสเกะเป็นตัวละครเล่นได้แม่งก็เป็นพ่อค้าเหมือนปกติที่มันควรจะเป็นดีแล้วไอ้เหี้ย
ๆโถ
ทำทำให้มันพ่อค้าเหมือนในไอ้แคนนอนบอลอะ
เออคาร์บอลคาเดียเรคคอร์ดเงี้ยให้มันเป็นรอบพ่อค้าแม่งยังดู
ให้มันอยู่นะ เออ
work กว่าอีกแต่ไม่เอาหนักแบบ Lost World นะที่มึงมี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  skin นะเว้ยแต่ไอสัตว์มึงเป็นแค่ตัวละครในเนื้อเรื่องไม่มีโผล่ในอันไหนด้วยไอ้เหี้ย ก็แต่ก็อยากให้ CompileHeart เห็นหน่อยนะครับว่าให้โตโฮ โคคาเดฟจูนหน่อย <laughs> อยากได้ส่วนตัวเลยไหนๆก็ CompileHeart ทั้งทีแล้ว
ตัวละครช่างไห่อาลีนี่ไม่นับหน่อยเหรอ
เออให้ชังไห่อลีเป็นตัวเชื่อมก็ได้ไงมาโคเนี้ย ไอสัตว์ชังไห่อลีเป็น maker maker ของซุนเป็น maker ของไอ้นี่ไอสัตว์ชังชังไห่บริษัทชังไห่อลี maker ที่มาจากบริษัทเกมกับ maker ที่มาจากเกมอะไม่เหมือนกันนะสุรวิทย์
ยังไงก็ได้อะ
คร่าวๆก็ประมาณนี้เนี่ยสำหรับเกมใหม่สองเกม อาคาอ่าทัดสเปล
อือฮึ
Touhou SpellCarnival กูลืมชื่อเกมแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรจัดเลยกับ Touhou Genso Escape แล้วคุณสหรัฐมีความคิดเห็นยังไงครับ
พูดถึงเกม
ไม่เหลือกูว่าไม่เหลือ ไอ้เกนโซอะไรนะเกนโซลูติกอะไรอ่ะ
เกนโซเอสเคป
เกมโซเอ
อีคลิป
เกนโซเอสเคป
สคริป
เอส เอสคลิป
กูว่าไม่เหลือ
เรียก เออไม่รอด แม่งดูอย่างไอ้เหี้ยแล้วแม่งมึงก็แค่อาคาเดเรคคอร์ดอัพคาร์ดไอ้เหี้ยกูพูดเลย
เฮ้ย กูให้สามปีเลยนะ สามปีเพราะว่า
โอ้
สไตล์วิทเวิลด์อยู่ในแม่งปิดสามปีพอดี
โอ้ยมันแล้วแต่ด้วยมันแล้วแต่แฟรนไชส์เหี้ยมึงคิดว่า
กูให้ยังต่ำเลยสองปี
กูให้อย่างต่ำหนึ่งปีมาตรฐานเกมโตเกมมือถือจะต้องปิดหนึ่งปีมึงคิดแล้วว่าเกมที่เป็นแค่ Arcadia Records อัพสเปคอ่ะมันจะมาเทียบชั้นกับสุดยอดตัวตึงของกูอย่างโตโฮกันโตโฮรัสเบิร์ดได้เหี้ย
โถ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือมันคือมันคือจุดเหนือกฎเกณฑ์ไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมันคือมาตรฐานใหม่ของเกมโตโฮไปแล้วถ้ามึงอยู่รอดไม่ได้เท่า Lost Words อ่ะมึงมึงชีวิตนี้มึงไม่ต้องเกิดมาเป็นเกมโตโฮมือถือแล้วไอ้เหี้ย
กูก็อยากเล่น Bullet Hell ในมือถือไหมล่ะ
เอามึงก็ไม่เล่น Arcadia Record อ่ะ
ไม่เอาอะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยก่อนการเนี่ย
โง่เกินนี่ไม่เล่น โง่เกินไม่เล่น
ดูจากบารมีแล้วแม่งไอ้ไอ้เผลอๆกูไม่เล่นด้วยซ้ำไอ้เหี้ยไอ้ GensoEclipse เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยกูอาจจะลองโหลด
บารมี
กูอาจจะลองโหลดไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเว้ย
เอออาจจะลองลองเล่นสักสักวันหนึ่งแล้วรู้สึกไม่ work เลิกมัน Arcadia Record ไงไอ้เหี้ยไอ้ Arcadia Record นี่มันสุดๆแล้วไอ้เหี้ย
อาคาเดียตอนแรกนี่ไม่ไหวจริง คือมึงอยากเป็น shooter แต่มึงเอา แต่มึงล็อกตัวละครก่อน
ไม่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 ตอนแรกก็ไม่ไหวยันปัจจุบันก็ไม่ไหวไอ้เหี้ย แต่มันก็ ยังเหมือนเดิมอ่ะไอ้เหี้ยให้ประเทศเกาะเล่นก่อนอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมมึงมึงไม่ลองตีตลาดแบบใหม่วะแบบให้เล่นทั่วโลกเลยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยดูอย่าง
เออเปิด global ไปเลยอ่ะ
Lost Words เซ
กูว่าในกรณี Touhou Eclipse เนี่ย
เออไม่เปิดก็บอเลย
คงไม่น่าได้หวังเล่นนอกโลกแล้วล่ะ
นอกเกาะไอ้สัตว์ <laughs> นอกโลก
นอกโลกเลยเหรอ
ไปเล่น
โลกเดี๋ยวยังจะแชร์จักรวาลไหนเล่นวะ
ไอ้เหี้ยมึงให้ชาวจัน เออมึงเอาไปให้ให้คังกุยะเล่นเหรอไอ้เหี้ย
เออ
ไม่รู้สิ
อะ
ชาดาวนาเมกไหม
นอกโลก ไปทำเหี้ยอะไรก่อน
เออ มึงกลัวมึงกลัวชาวชาวดาวเคลไม่ได้เล่นเหรอไอ้สัตว์
เออชาวยะ ชาวดายะใช่เหรออยากจะแรดปะ
อะไร
มึงกลัวบัตเตอร์เบดไม่ได้เล่นเกมเหรอไอ้เหี้ยโถ่เอ้ย
เฮ้ยไม่กลัวกลัวเมลสตอร์ไม่ได้เล่นเกม
เออมึงกลัวเมลสตอร์ไม่ได้เล่นเหรอ หมดภาพรวมก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Touhou SpellCarnival เนี่ยเดี๋ยวจำได้แล้ว กับ Touhou GensoEclipse นะครับผม ตอนนี้ยังมีรายละเอียดแค่นี้ไว้เกมมีอัปเดตมี trailer มีอะไรออกมาเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม หรือไม่เราอาจจะเจอกันอีกทีนะครับผมในตอนที่ไอเรคคอร์ดปิดแล้ว <laughs> กูจองเสียจองกระถินรอแล้วไอ้เหี้ย
งั้น อย่าลืมไป <laughs> อุดหนุนเกมมาด้วยแล้วกันนี่
เอาเป็นว่าเกมมาก็ไป pre-register กันแล้วกันไอ้เหี้ยเกมดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีไอ้เหี้ย
เออ
ていてもその胸を照らしているから。さあ踏み出せ、風を蹴散らせ、終わりなき物語へ。見たい未来、自分次第、そう諦めない限り。